แล้วนะ
ตอนนี้
ไปแล้วดึงเนาะ ดึงก่อนเด้อ
เออดึงดึงดึง
ปลาเข็งไง
นี่ ปลาเข็งไงพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็ ไปเรื่อยๆเนี่ยพี่น้องเนี่ยย่างไปทางใดอีกเนาะเนี่ย
ย่างไปเรื่อยๆละปลาบ่ดึง พี่จ้ามาลุ้นกันอีกแล้วมื้อนี้จักสิหมานบ่หมานบ่ายแล้วจังได้มา แดดก็แห้งร้อนก็ร้อนพี่น้องเอ้ยดึงแล้วดึงแล้วนี่ ติดบ่ลุ้นกันเด้อ กำลังมาหอดบางหันนี่ละ
ลุ้นนำกันได้อพี่น้อง มาลุ้นนำกันมัน ดึงอยู่เลย
แต่ละคือบ่จมจักเทื่อ ตอดมิบๆอยู่ ตัวน้อยบ่
ไปล่ะ
บ่จมก็ตอดอยู่นั่นละอ้าว
ตอดเล่นซื่อๆนะพี่น้อง
ลงไปแล้ว
ตอดแล้วพี่น้อง นาน พี่น้องนี่ ปากกาปากกาพี่น้อง
นั่นๆอีกแล้วดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
ดึงแล้วดึงแล้วพี่น้อง
ไปล่ะ นั่นเอาเหยื่อไปกินแล้ว นิดเดียวมิดชิลี
เอาตอดแล้วตอดแล้ว
ตอดไปก่อน ตอดไปเรื่อยๆ ปลาดึง นั่น นั่น ไปแล้วนะนั่น
ดึงอยู่นี่บ่มันตอด
ดึง
ตอดแล้วตอด
จมแล้วนะ
ตอดแล้ว
ไปแล้วดึงเนาะ ดึงก่อนเด้อ
เออดึงดึงดึง
ปลาเข็งไง
นี่ ปลาเข็งไงพี่น้อง ปลาเข็งไงพี่น้องนี่โอ้ยกินบักลึกกินอย่างลึกเลย